สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้สาระล้วนๆนะ ไม่ได้มาบ่น คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการ AFK Training ให้รวดเร็วนะครับ ผมจะมาสอนการ training ว่าทำยังไงให้มันเร็วขึ้นนะ จากการ AFK ยืนเป็นหุ่นนิ่งๆแบบนี้นะ เดี๋ยว D S S I O N ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้จัก session ก่อนนะครับ session อันนี้เนี่ย slash s e s s i o n ถ้าเรากดกดตรงนี้เราก็จะรู้ว่าค่าสถิติที่เราได้ต่อชั่วโมงเท่าไหร่นะ ไอมิลี่ผมเนี่ยตอนนี้ สามพันหกร้อย exp ต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวลองไป ลองไปที่อื่นก่อน โอ้ยลมเย็นดีว่ะ คือการ AFK Training มัน มันได้ exp น้อยกว่าการ Power Training นะครับ exp ที่ได้สูงสุดเลยนะ ต่อชั่วโมงประมาณ ห้าพันสามร้อย ไม่น่าจะเกินกว่านี้แล้วมั้ง ไม่น่าจะเยอะกว่านี้แล้ว ผมเล่นมานานแล้ว ไม่เคยได้มากกว่านี้เลย งั้นผมก็เลย นับว่าไอ้ skill นี้คือสูงสุดแล้ว ห้าพันสามร้อย ต่อชั่วโมง ดังนั้นเราก็ต้อง train ให้มันได้ยังไงให้มัน ให้มันได้ ใกล้เคียง ห้าพันสามร้อย มากที่สุดนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ลองมา train ตัวนี้ก่อน slash r s e s s i o n เริ่มใหม่ คราวนี้มาลองนับกับมังกรดู จะ train กับมอนตัวไหนก็ได้นะ ใช้อาวุธอะไรก็ได้ หลักการมันก็แค่ train ให้ได้นานๆเท่านั้นเอง แล้วก็ exp ต่อชั่วโมงก็ต้องให้มันได้เยอะๆด้วยนะ exp สูงสุดประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับ เพราะมันได้ exp แบบ AFK Train ธรรมดามันช้า หลายคนเขาก็เลยไปใช้ Power Training นะครับ มันก็เลยได้เยอะขึ้น แต่ว่าถ้าเรา เป็นสาย train ยืนนิ่งๆเป็นหุ่นแบบนี้ มันก็ต้องหาวิธี train ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เดี๋ยวคราวนี้ดูก่อนว่าได้เท่าไหร่ slash s e s s i o n ห้าพันสามร้อย นะครับ ห้าพันสามร้อยยี่สิบแปด นี่คือสูงสุดแล้วล่ะ มันไม่สูงไปมากกว่านี้แล้วประมาณ ห้าพันสามร้อย คราวนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูถ้าเรา train แบบ ยังไงล่ะ train ได้น้อยๆเนี่ย ตอนนี้ผม train ได้ ห้าพันสามร้อย ใช้เวลา หก ชั่วโมงนะครับ หก ชั่วโมง up skill ทีนี้ก็ลองมา train แบบที่มันช้าๆหน่อย เนี่ย เดี๋ยวรีใหม่ก่อน R S E S S I O N คราวนี้ลอง train บางครั้งถ้าเรา train แล้วมันทำ damage ช้าเกินไป ก็ไป train มอนตัวอื่นนะครับ ไม่ต้องมา train ตัวนี้ มันเสียเวลานะ ใครที่ train อยู่แล้วทำ damage ได้น้อยๆก็หามอนตัวอื่นก่อน หามอนที่มัน train ได้ต่อชั่วโมงได้เยอะๆก่อน ช้าจังวะ นี่ สีละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ลองกดดูคราวนี้ Session สองพันสี่ร้อย ต่อชั่วโมงนะครับ จาก หก ชั่วโมง กลายเป็น สิบสาม ชั่วโมงเลย มันเสียเวลานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไป training กับมอนที่มันทำให้เราทำเออโอ้ยพูดแล้วร้อนแล้วกู เราต้อง train กับมอนที่เราทำ damage ได้แบบต่อเนื่องนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะ ถ้าใคร train กับมิโนทอร์ได้ก็มา train ตรงนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะ train ได้แต่สายนักดาบนั่นแหละ ถ้าพลังป้องกันยังไม่ถึง สามร้อยแปดสิบ มันก็ train ไม่ได้ มัน มันยังบางอยู่ไง อย่างถ้าตอนนี้ผม defense สามร้อยสี่สิบ โอ้ย สามร้อยสี่สิบ พ่อมมึงอะ defense สามร้อยสิบห้า นะครับ ไม่ ไม่ใช่ สามร้อย สี่ร้อยสิบห้า เอ้ย ศาสตร์เอ้ย ประมาณ สามร้อยแปดสิบ นะ ถ้าอยากใช้คลาสอื่น train defense เนี่ย มา train มิโนทอร์ ถ้า train กับมิโนทอร์มัน มัน train ได้นานนะครับ มันไม่ต้อง ยังไงล่ะ ถ้าใช้ item ห้า มันก็เสียเวลา โอ้ย ไม่ใช่เสียเวลา มันตีไม่เข้าไง ว่ากูจะพูดอะไรวะ แม่งร้อนอีกละ ร้อน ไม่รู้ว่าผู้ชมจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ ผมยังไม่รู้เรื่องตัวเองเลยตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวจูนใหม่ก่อน หมายถึงว่าถ้าเรามา train กับมิโนทอร์ มิโนทอร์นี่มัน มันถึกนะครับ มันถึกกว่ามังกร มันถึกกว่ามังกรแต่มันตีเบากว่า ดังนั้นมันก็เลยทำให้เรา train ได้นานนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเราไป train แวมไพร์นะครับ train แวมไพร์แล้วใช้ดาบห้ายิ่ง train เราอาจจะ train สักได้เก้านาทีปุ๊บ มันก็ขึ้นข้อความเตือนแล้ว ขึ้นเตือนว่าหมด ไม่สามารถรับ exp ได้อีกต่อไปนะครับ ถ้าครบเก้านาทีมันรับ exp ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราใช้ดาบอันอื่นมันก็จะรับต่อได้ แต่ถ้าเราใช้ดาบอันอื่นมันก็ตีแรงไง เพราะดาบห้ามันเป็นเป็นดาบ training เอาพูดอะไรอีกวะ ดังนั้นถ้าเรามา train ตรงนี้เนี่ยนะครับ มิโนทอร์มันก็ train ได้ดีกว่านะ เราจะอยู่เป็นชั่วโมงก็ได้นะ เพราะว่าเราใช้อาวุธอันอื่นไง นี่ผมใช้อาวุธสิบห้า train คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมพูดไปก็หลอนไปนะ ไม่รู้ว่าผู้ชมจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ แค่นี้แหละ